ในไลฟ์นี้นะครับ พี่วุฒิและเพื่อนนำพาท่านมาทำความเข้าใจในระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ เราจะมาทำความเข้าใจในฉบับที่ 4 ราชกิจจานุเบกษาประกาศเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2564 นะครับ แล้วก็ในข้อที่ 2 บอกว่าให้ระเบียบฉบับนี้นะครับ มีผลใช้ตั้งแต่วันที่ถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป แล้วก็ในระเบียบฉบับนี้นะครับ ได้บอกว่าใช้ถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปยกเว้นในข้อที่ 7 แล้วก็ข้อที่ 10 ให้ใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนด 90 วัน นับแต่วันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป แล้วก็ข้อที่ 8 นะครับ ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 เป็นต้นไปนะครับ